รู้ข่าวไหมมีเด็กม หกกระโดดตึกลงมาน้องไม่ต้องกระโดดนะคะ เชื่อพี่ชีวิตเราไม่ได้สำเร็จล้มเหลวจากการเรียน น้องดูพี่ก็ได้พี่จบอะไรมาคะ วิศวะ กูเรียนวิศวะซะดีเลยสุดท้ายได้เป็นวิศวะไหม ไม่ นะชีวิตเราไม่ได้สำเร็จหรือล้มเหลวจากการเรียนพี่ยืนยัน แล้วถามมีคนถามพี่พี่ชีวิตเราสำเร็จล้มเหลวจากอะไร จากดวง <laughs> น้องบอกกูอุตส่าห์ตั้งใจฟัง ไม่ใช่ค่ะชีวิตคนเราพี่บอกให้เลยสำเร็จล้มเหลวจากอะไรรู้ไหม จากคุณสมบัติที่ถูกต้อง แล้วถามว่าคุณสมบัติที่ถูกต้องมีอะไรบ้างใช่ไหม ทุกคนรู้นะคะถ้าน้องจะรู้ว่าน้องรู้ได้ไงน้องลองกลับบ้านไปทำอย่างนี้ได้น้องตีเส้นเป็นสองฝั่ง แล้วน้องก็เขียนฝั่งแรกคือคนที่อยากร่วมงานด้วย นะอันที่สองคือคนที่เราเป็นไงคะ ไม่อยากร่วมงานด้วยนะแล้วพอน้องตีเส้นสองฝั่งปุ๊บคนที่อยากร่วมงานด้วยอ้าวน้อง ร่วมอะไร ร่วมงาน <laughs> คนที่อยากร่วมงานด้วยเอ้าน้องก็เขียนเลยน้องอยากร่วมงานคนแบบไหน ซื่อสัตย์ จริงป่ะ ขยัน ใช่ไหม มีวินัย จริงป่ะ มีระเบียบ ใช่ป่ะคะ มีอะไรอีกอ่ะ อ่ะ ไม่เอาเปรียบ ใช่ไหมคะ ฉลาด ใช่ป่ะเนี่ยคือคนที่เราอยากร่วมงานด้วยใช่ไหมคนที่ไม่อยากร่วมงานด้วยคืออะไรตรงข้ามขี้โกงมีใครอยากร่วมงานกับคนขี้โกงไหมคะ ไม่มีมีใครอยากร่วมงานกับคนขี้เกียจไหมคะ ไม่มีมีใครอยากร่วมงานกับคนขี้อิจฉาไหมคะ ไม่มีมีใครอยากร่วมงานกับคนขี้ ขี้แตกไหมคะ ไม่มีใช่ป่ะมีใครอยากร่วมงานกับคนแบบซุยเอารัดเอาเปรียบมีไหมคะ ไม่มีนึกออกใช่ไหมเนี่ยน้องกลับบ้านน้องตีเส้นแล้วน้องเขียนได้ง่ายๆแค่นี้เลยแล้วพอน้องเขียนง่ายๆแค่นี้ปุ๊บน้องตอบได้ยังว่าคุณสมบัติไหนคือคุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จ ได้แล้วคุณสมบัติของคนที่เราเป็นไง อยากร่วมงานด้วย นึกออกใช่ป่ะงั้นตรงเนี้ยน้องแบ่งง่ายๆแค่นี้เลยแล้วพอน้องเขียนคุณสมบัติเสร็จปุ๊บน้องพยายามทำตัวให้เป็นคนคนนี้นะแล้วพอน้องทำตัวให้เป็นคนคนนี้ได้ปุ๊บเชื่อพี่ดิ น้องโตขึ้นยังไงน้องก็สำเร็จ เป็นคนกวาดถนนก็จะเป็นคนกวาดถนนที่เก่งที่สุด เฮ้ยน้องอย่าดูถูกไปนะถ้าให้พี่กวาดถนนนะพี่จะกวาดกวาดไปสักพักหาคน แล้วเป็นไงครับตั้งบริษัทกวาดถนนแห่งชาติแม่งเลย รับงานจากรัฐบาลนึกออกใช่ปะ มันได้หมดจริงๆสำคัญคืออะไรรู้ไหมขอแค่เราเป็นไงครับมีคุณสมบัติที่ถูกต้อง รับรองน้องสำเร็จมันไม่ได้อยู่ที่น้องได้แพทหนึ่งเต็มแพทสอง Physics เต็มไม่เกี่ยว มีใครอยากร่วมงานน้องมีไหมคนที่อยากร่วมงานด้วยได้ Physics เต็มร้อย มีใครเขียนไหมคนที่อยากร่วมงานด้วยได้แพทหนึ่งคะแนนสูงมาก ไม่มีใครเขียนอย่างนี้หรอกใช่ปะคะฉะนั้นน้องเห็นทันทีว่าไอ้เรื่องการสอบถามว่าเกี่ยวข้องกับคนที่ความสำเร็จหรือคนที่เราอยากทำงานด้วยในอนาคตไหม ไม่เกี่ยวเลย ทันไหมคะแต่ทีนี้พอบางทีเราเป็นเด็กสมัยพี่เป็นเด็กพี่ก็คิดอย่างนี้เหมือนกันพอเราโตขึ้นปุ๊บเราถึงรู้ว่าอ๋อ กูโดนหลอกมาอยู่ตั้งนาน เอ้าจริงน้องอย่าให้ใครมาหลอกเรานะคะยกเว้นป๊อปปองกูล เอา เอ๊ะโยงไปได้ไงนะกลับมาตรงนี้ค่ะกลับมาตรงนี้